ยอมรับค่ะว่าไลฟ์สดจริง ยอมรับนะคะว่าขายของจริง ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่บวชแล้วไปอยู่ศรีลังกาเนี่ย ยอมรับว่าขายสบู่จริง ยอมรับว่าต้องขายของ แต่ขอบอกเลยว่าทุกครั้งในการไลฟ์สดเราจะพูดตลอดเลยว่า ไม่อยากขอ เพราะหมอปลายเป็นคนไม่ขี้ขอ มีประเด็นที่ผ่านมาในสมัยก่อนว่าหมอปลายจะสร้างวัด ทำไมไม่สร้างสักทีเอาเงินไปไหน เพราะหมอปลายไม่เคยขอเลยว่าหมอปลายอยากสร้างวัด ทุกคนเอาเงินมาให้หมอปลายสร้างวัดได้ไหม ไม่ หมอปลายทำเงินเอง หาเงินเอง สร้างทุกอย่างเอง แต่จริงๆก็อยาก อยากจะบอกว่า เอ่อ โยมศรีสุวรรณนะคะ ก่อนที่จะฟ้องใครอะไรยังไงเนาะ ในเมื่ออย่างนี้แล้วอ่ะ ควรจะคุยกันส่วนตัวก่อน คนเราจะทะเลาะกันหรือจะมีเรื่องกับใครอ่ะ ควรจะคุยกันส่วนตัว ไม่ใช่อยู่ดีๆไปทำให้เป็นเรื่อง มันนี่ถือว่ามันไม่แฟร์สำหรับใครทั้งสิ้น ขอไม่โทษเขา แต่เขาอาจจะหิวแสงหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องปล่อยเขาไปเนาะ <laughs> ค่ะ อืม
อ่ะกับกรณี
อ่า
ที่ร้องล่าสุดนะคะ
ค่ะ
พูดถึงการไลฟ์ก่อนนะคะไลฟ์จากที่ไหนยังไงคะ
อืม ค่ะ เอ่อ ต้องชี้แจงก่อนอย่างแรกนะคะว่าการไลฟ์เกิดขึ้นที่ประเทศศรีลังกา และตัวเราเองก็เป็นภิกษุณีที่ศรีลังกา
ค่ะ
นะคะ เอ่อ ยอมรับค่ะว่าไลฟ์สดจริง ยอมรับนะคะว่าขายของจริง ซึ่งพระอุปัชฌายะทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งภิกษุและฝั่งภิกษุณี ครั้งที่แล้วที่เดินทางกลับมา พระอุปัชฌายะที่บวชภิกษุณีที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่รูปนะคะ องค์ใหญ่ที่ที่อายุเยอะๆอะค่ะ ท่านก็คือเจ้าอาวาสที่วัดที่เราอยู่นะคะ ท่านก็บอกว่าอนุญาตให้ทำ เพราะว่าเราภิกษุณีในศรีลังกาและภิกษุในศรีลังกาเป็นผู้ให้ ไม่ใช่ผู้ขอ พระอุปัชฌายะที่เป็นพระภิกษุที่ศรีลังกานะคะ ไม่ได้ใช้วิถีชีวิตเหมือนกับภิกษุของไทย ที่นั่นคือท่านสามารถเป็นสสได้ สู้ได้เพื่อประชาชน เพื่อปากท้องของประชาชน ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่บวชแล้วไปอยู่ศรีลังกาเนี่ย ยอมรับว่าขายสบู่จริง ยอมรับว่าต้องขายของ แต่ขอบอกเลยว่าทุกครั้งในการไลฟ์สดเราจะพูดตลอดเลยว่า ไม่อยากขอ เพราะหมอปลายเป็นคนไม่ขี้ขอ มีประเด็นที่ผ่านมาในสมัยก่อนว่าหมอปลายจะสร้างวัด ทำไมไม่สร้างสักทีเอาเงินไปไหน เพราะหมอปลายไม่เคยขอเลยว่าหมอปลายอยากสร้างวัด ทุกคนเอาเงินมาให้หมอปลายสร้างวัดได้ไหม ไม่ หมอปลายทำเงินเอง หาเงินเอง สร้างทุกอย่างเอง พอถึงที่นู่นเราก็ลืมว่าเราเป็น เป็นพระ พูดจริงๆว่าลืม เพราะไปอยู่ที่นู่นท่านสอนว่าห้ามขอ เราก็อ้าวเออมันเป็นตัวตนของเรา เราไม่ขอ เราทำ หนูขออนุญาตนะคะ บอก บอกกับท่านเลยบอก ขออนุญาตนะคะ ขอทำแบบนี้ ท่านก็คุมความประพฤติอยู่ตลอด เวลาไลฟ์สดเสร็จ ท่านก็ยังนั่งให้ศีลให้พรอยู่ ก็ลงไปกราบท่าน หนูเสร็จแล้วนะคะ รอบนี้น่าจะได้ประมาณนี้ หนูกลับมาเมืองไทยนะ หนูจะเอาปัจจัยตรงเนี้ยที่รวบรวมได้เนี่ย ไปแลกเป็นเงินศรีลังกาแล้วก็ถวายท่าน คือเราทำอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เรากลับมา ท่านก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็เรื่องของการขายสบู่ทุกอย่างเนี่ย คือเราบอกเลยว่าไม่ขอนะ แต่โยมทุกคนเนี่ยดูตามศรัทธาว่า ศรัทธาก็บูชาไป ไม่ศรัทธาก็จบแค่นั้น เราไม่ได้มีการบังคับว่ากรุณาซื้อนะ ซื้อปุ๊บแลกเงินปั๊บ มีการจ่ายเงินแลกมือต่อมือ เราไม่ได้ทำแบบนั้น เราแค่ขอว่าถ้าอยากช่วย ไม่ได้ช่วยฟรี อยากให้มีของแลกเปลี่ยน คือคุยกันแบบนี้ แล้วก็ท่านก็อนุญาตแล้ว อันนี้คิดว่าหลายๆคนที่อยู่ประเทศไทยเนี่ย คงไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่ได้ดูไลฟ์สดทุกครั้ง เลยทำให้เกิดประเด็น แล้วก็จะต้องขอกราบขอโทษคณะสงฆ์ไทย แล้วก็ภิกษุณีไทย ทุกๆท่านนะคะ ทุกๆพระองค์เลยต้องใช้คำนี้ไม่รู้จะใช้แทนอะไรแล้ว เพราะว่าจริงๆเนี่ยรู้สึกผิดที่สุด เพราะว่าปรึกษาแต่ศรีลังกายอมรับว่าประมาทมากๆที่ไม่ได้ปรึกษาที่ประเทศไทย เพราะคิดว่าเราหาเงินให้ศรีลังกาแล้วเราไลฟ์สดที่ศรีลังกา เราไม่ได้มาไลฟ์สดที่ไทย คิดแค่นั้น ยอมรับว่าคิดสั้นจริงๆ อันนี้ต้อง ต้องขอโทษที่ทำให้คณะสงฆ์เสื่อมเสีย ค่ะ ต้องขอโทษจริงๆ จากใจเลยค่ะ รอบนี้ที่กลับมาเนี่ยก็รู้สึกว่าจะต้องมีปัญหาอยู่แล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอ จะเจอโยมคนนี้เข้ามาในชีวิต แต่ก็บอกว่าขอบคุณ ต้องบอกว่าขอบคุณจริงๆที่ที่ทำให้ได้มีโอกาสชี้แจง เพราะว่าก็ไม่ไม่สบายใจในเรื่องการที่จะต้องออกมานั่ง หยิบของมาขายหรือมามาทำอะไรเพื่อให้มันรู้สึกแย่อะค่ะ เพราะจริงๆด้วยใจตัวเองก็รู้สึกแย่มากๆที่ ไลฟ์สดยังคุยกับโยมพี่อยู่เลยว่าหนูต้องไลฟ์สดนะ แต่ถ้าหนูไม่ไลฟ์สดวัดจะทำยังไง ก็คือ อย่างแรกเลยคือจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือถวายให้กับพระอุปัชฌายะที่บวชที่ฝั่งภิกษุณีเพื่อสร้างวัดของเรา และท่านจะเอาไปให้กับวัดอื่นที่เป็นวัดภิกษุณีเหมือนกัน และอีกส่วนหนึ่งจะไปถวายกับอุปัชฌายะที่เป็นฝั่งภิกษุ ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่ะท่านเป็นสส ซึ่งพระที่นู่นเล่นการเมืองเนาะ ก็ท่านเอาไปแจกจ่ายพระภิกษุในอีกส่วนหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่ได้มาเนี่ยมันถูกกระจายออก ใช่ เรามีหน้าที่แค่ เอาปัจจัยไปถวายท่านแลกให้เป็นเงินศรีลังกาแล้วท่านจะไปทำอะไรแล้วแต่ท่าน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะใช่
ณวันนี้เจอคอมเมนต์ด้านลบเรารับกับมันยังไงบ้างขอโทษนะครับบางคนบอกว่า
ค่ะ
ให้สึกเลยดีกว่าไหมเพื่อที่จะไปเอออะไรเงี้ยตรงนี้เรามองยังไงบ้าง
<laughs> เออค่ะจริงๆก็อยากจะบอกเหมือนกันนะคะว่าถ้าสึกคงหาเงินได้มากกว่านี้
อืม
คงมีชีวิตที่สบายแล้วไม่ต้องมานั่งทุกข์กับดราม่าอะไรที่
อืม
ที่ทำให้รู้สึกตัวเองลบขนาดนี้จริงๆเนี่ยด้วยตัวเองรับแรงกระแทกได้ดีมากแต่ไม่อยากให้คณะสงฆ์เสื่อมเสีย ลืมพูดจริงๆไม่ใช่ลืมว่าเป็นคนไทย แต่ว่าคิดว่าเราเป็นเราอยู่เราใช้ชีวิตเป็นหลักเนี่ยคืออยู่ที่ศรีลังกา เราก็เลยลืมว่าบางอย่างมันอาจจะขาดความเหมาะสมอันนี้ต้องขอโทษแต่ถามว่าตอนนี้ผ้าเหลืองร้อนไหมไม่ยิ่งเหนียวแน่นกว่าเดิมอีกแล้วคิดว่า เราจะตั้งใจทำตามสัจจะแล้วก็จะให้วัดที่ศรีลังกา มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็อยากให้มีวงภิกษุณีที่ ยิ่งใหญ่และกว้างขวางแล้วก็มีความมั่นคงอยากให้ท่านอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะบอกให้สึกหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะยังไงอยู่แค่ปีเดียวยังไงก็ต้องสึกอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องเร่งแต่จริงๆก็อยากอยากจะบอกว่าเอ่อโยมศรีสุวรรณนะคะก่อนที่จะฟ้องใครอะไรยังไงเนาะในเมื่อ อย่างนี้แล้วอ่ะควรจะคุยกันส่วนตัวก่อนคนเราจะทะเลาะกันหรือจะมีเรื่องกับใครอ่ะควรจะคุยกันส่วนตัวไม่ใช่อยู่ดีๆไปทำให้เป็นเรื่อง มันนี่ถือว่ามันไม่แฟร์สำหรับใครทั้งสิ้นขอไม่โทษเขาแต่เขาอาจจะหิวแสงหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องปล่อยเขาไปเนาะ
ขอถามในประเด็นเรื่องของอย่างทางด้านของพระพยอมอะครับผมที่ออกมาติงว่าไม่เหมาะสมมันทำให้ภาพลักษณ์ของภิกษุณีดู
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ภิกษุณีในไทยเนาะได้เห็นข่าวเหมือนกันท่านพูดว่าทำให้ภิกษุณีในไทยเสื่อมเสีย อยากจะบอกว่า ภิกษุณีในไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าภิกษุณีที่ศรีลังกา ท่านอาจจะไม่เคยได้ไปใช้ชีวิตที่นู่นยอมรับค่ะถึงบอกว่าขอโทษจริงๆที่ที่คิดน้อยแล้วลืมว่าจะต้องบินกลับมาบ้านเกิด ต้องขอโทษจริงๆที่ทำให้เสื่อมเสียแล้วก็เคยเคยน่าจะมีกรณีหนึ่งที่ท่านก็บอกว่าทำไมไม่ขอล่ะ อ่าก็เราไม่ใช่คนขี้ขอด้วยนิสัยปกติอยู่แล้วแล้วคิดว่าบวชแค่หนึ่งปี แล้วก็เพิ่งบวชมาแค่สี่เดือนก็เลยลืมว่าเราจะต้องขออย่างเดียวเท่านั้น อ๋อมันเลยเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เราเราทำให้วงภิกษุณีเสื่อมเสียแต่อยากให้เข้าใจว่าภิกษุณีก็บวชมาจาก เอ่ออุปัชฌายะรูปเดียวกันซึ่งเราได้ปรึกษาอุปัชฌายะรูปนั้นแล้วว่าจะขออนุญาตทำเรื่องนี้